G two A dot com!
ผมเลิกกลัวชะมัดเลยว่าถ้าเกิดภาคนี้มันออกมากากจะหน้าแตกขนาดไหน เพราะดันเล่นทำและแชร์ไปขนาดนั้น แต่หลายคนได้ลองแล้ว คุณน่าจะได้ลองแล้ว หรืออาจจะได้เห็นกระแสมาเยอะแล้ว ทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดี แต่จะดีทั้งหมดหรือเปล่ามาดูกันได้ใน Resident Evil เซเว่น Video Review <laughs> ปกติทุกภาคต้องมีเสียงงี้ไม่ใช่เหรอ แต่ว่าภาคนี้ไม่มี ผมทำให้แทน เป็นเวลา สาม ปีมาแล้วที่ภรรยาของอีธานวินเทอร์ได้หายสาบสูญ แต่เธอกลับส่งอีเมลมาหาเขาพร้อมกับบอกให้ไปรับเธอที่เบเกอร์ฟาร์มในรัฐลุยเซียนา แม้ว่าทุกอย่างจะดูไม่ชอบมาพากล แต่อีธานก็ตั้งใจจะไปเพื่อให้รู้ความจริง และที่นั่นเขาก็ได้พบกับความจริงที่คาดไม่ถึง แม้ว่ามันจะเป็นการสานต่อเรื่องราวจากภาค หก แต่จริงๆมันแทบจะเป็นการ reboot ใหม่เลย คุณจะพอเห็นว่าภาคนี้มันเชื่อมกับโลกของภาคเก่ายังไง แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องใหม่เหตุการณ์ใหม่ ไวรัสใหม่ และผมขอบอกเลยว่ามันเจ๋งยิ่งกว่าทุกภาคที่เคยทำมาเลย คุณจะได้ย้อนกลับไปหาความรู้สึกตอนที่เล่นภาคสี่ครั้งแรก คุณไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้มันเป็นอะไรกัน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แต่จังหวะในการเล่าเรื่องของภาคนี้จะคล้ายกับภาคหนึ่ง คือมันจะไม่เผยตรงๆ แต่มันจะเล่าด้วยสภาพแวดล้อม เล่าจากประสบการณ์ของคนอื่น ให้คุณมาปะติดปะต่อเอาเองว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง นี่คือวิธีแบบ old school ที่ Resident Evil ไม่ได้ใช้มานานแล้วข้อดีของมันคือมันทำให้เราอินมาก เหมือนกับว่าเราเองเนี่ยแหละที่เข้าไปเดินอยู่ในบ้าน เป็นคนที่สืบเรื่องราวของบ้านหลังนี้ และด้วยฉากของเรื่องที่เน้นสมจริง มันยิ่งทำให้เราเข้าถึงได้มากกว่าทุกภาค แต่ถึงมันจะเน้นสมจริง มันก็ยังแอบมี plot hole ที่ไม่ make sense อยู่บ้าง บางอย่างอาจจะถูกอธิบายใน ดี แอล ซี หรือไม่ก็ในหนังที่กำลังจะตามมา แต่ผมมองว่าบางจุดเหมือนเขาลืมคิดไปหรือเปล่า อย่างพระเอกได้เมลจากเมียที่หายไปสามปี ก็มาเองเลย ตำรวจตำรวจไม่แจ้งหน่อยเหรอ เพื่อเป็นการไม่ spoil ผมไม่เล่าแล้วกัน แต่ตอนเล่นคุณจะได้เจออะไรทำนองนี้แหละ แล้วผมขออย่างหนึ่งได้ไหม เวลาคุยกันในคอมเมนต์เนี่ย อย่า spoil กันเลยครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เขาจะเคยเล่นแล้ว ถ้าอยากคุยกันแบบ spoil ช่วยตั้งสัญลักษณ์เตือนก่อน หรือไม่ก็ไปคุยกันที่อื่นดีกว่า ไม่มีใครมองว่าคุณหล่อขึ้นเพราะว่าเคยเล่นจบแล้วนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องโชว์
Now that would be telling, Ethan. And I don't do spoilers.
อย่างแรกที่คลิกในความรู้สึกผมเลยนั่นคือดีไซน์ของภาคนี้ มันดูแทบไม่เหมือนเกมจากฝั่งญี่ปุ่นเลยอะตัวละครภาคนี้จะแบบหน้าตาสมจริงทุกคนไม่มีใครหล่อสวยเกินมนุษย์อีกแล้ว พวกนางเอกในภาคเก่านี่ถ้าเป็นเรื่องจริงผมว่าเขาเป็นนางงามไปแล้วแหละไม่มาลุยซอมบี้หรอก <laughs> และฉากของเกมก็เน้นสมจริงอยู่ในสเกลที่เป็นไปได้ไม่ได้มีฉากเวอร์ไซไฟเหมือนที่ผ่านมา บทของตัวละครก็ดูสมจริงไม่มีบทแปลกๆ goofy goofy สไตล์ญี่ปุ่นอีกแล้ว คือพูดได้เลยว่าภาคนี้มันดูเป็นอเมริกันมากๆและผมก็ขอคืนคำพูด Revelation สอง ไม่ใช่ภาคที่หยาบคายที่สุดอีกแล้วมันคือภาคนี้แหละ
Fuck! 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 Jesus, fuck! Fuck you!
ถ้าคุณเคยเล่นภาคแรกคุณจะ get ระบบของภาคนี้ทันที เราจะได้อยู่ในพื้นที่เล็กๆที่ให้อิสระในการสำรวจ มันจะมี key item ที่เราต้องไปหาแต่ไม่จำเป็นต้องทำตามลำดับหรือแม้แต่ปริศนาบางอย่างก็เป็นแค่ทางเลือกไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ เบาะแสในการผ่านฉากอาจจะไม่ได้อยู่ในไฟล์เสมอไปแต่จะต้องใช้การสำรวจไอเทมที่เรามีอยู่แล้ว และผมรู้สึกว่ามันนานแค่ไหนแล้วที่ Resident Evil ไม่ได้ทำให้คนเล่นติดหาทางไปต่อไม่ได้ <laughs> มันคล้ายกับภาคเก่าอีกอย่างคือมันจะให้รางวัลกับคนช่างสำรวจ ยิ่งเราสำรวจมากเราก็จะได้ของมากกว่าเดิมแต่คราวนี้ไอเทมพิเศษจะถูกล็อกไว้ในกรงนกที่คุณต้องหา antique coin มาเปิด ซึ่งไอเทมแต่ละอย่างก็ใช้เหรียญไม่เท่ากันทำให้เราต้องวางแผนด้วยว่าจะเปิดอะไรมาใช้ก่อน และผมค่อนข้างผิดหวังกับ Dirty Coin เหมือนกันเพราะว่าในเกมจริงมันก็เป็นแค่ Antique Coin อีกเหรียญหนึ่งแค่นั้นเอง ไขปริศนากันแทบตายได้มาแค่นี้ แต่นอกจากการสำรวจที่คล้ายกับภาคเก่าการบริหารไอเทมก็มาแบบคลาสสิกเลย คุณต้องเผื่อช่องเก็บต้องกลับมาที่หีบฝากของต้องเอาอาวุธกับยามาให้พอ และในการผสมไอเทมมันก็ทำให้เราคิดเยอะกว่าเดิม ในภาคนี้มันจะมี chem fluid ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างไอเทม คุณสามารถเอามาผสมกับสมุนไพรเพื่อทำยาราดแผลหรือผสมกับดินปืนเพื่อสร้างเป็นกระสุน แต่ในขณะเดียวกันคุณสามารถละลายไอเทมเพื่อเอา chem fluid นั่นคือคุณสามารถสละของบางอย่างเพื่อสร้างอีกอย่าง คุณจะสละกระสุนระเบิดเพื่อทำยาหรือสละยามาทำเป็นกระสุนชนิดแรง ตรงนี้มันยิ่งเสริมให้ความเป็น Survival Horror มันถึงใจขึ้นไปอีก และคราวนี้เกมมันก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบภาคยุคใหม่แล้วแต่มันจะวางเส้นทางให้คุณย้อนกลับมาได้ อย่างเช่นคุณรู้ว่าข้างหน้านี่กำลังจะเจอบอสแล้วแต่มันก็ไม่จำเป็นที่คุณจะเข้าไปเลย กลับมาเตรียมตัวให้พร้อมเก็บของที่ยังไม่ได้เก็บหยิบเทปมาเซฟเกมก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไป ใครที่เล่นภาคเก่ามาจะรู้สึกเลยว่าว้าวคลาสสิกมาก ในการสร้างบรรยากาศก็ทำได้ดีมาก นอกจากฉากที่ดูน่ากลัวอยู่แล้วเสียงรอบตัวก็ทำให้เราอยู่ไม่สุขเลย พาให้ระแวงตลอดว่าจะมีอะไรมาหรือเปล่า แล้วถ้ามันมาจริงๆนี่นะ
ใต้น้ำอะแล้วแบบพอมัน
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูหนังสยองขวัญมาเยอะเนี่ยผมว่าคุณจะได้ร้องอ๋อหลายช็อตแน่ๆเพราะว่าภาคนี้มันเอาแรงบันดาลใจมาจากหนังหลายเรื่องที่ทำให้จังหวะในแต่ละฉากดูต่างกัน แต่ผมยอมรับว่าบางทีมันเหมือนหลุดความเป็น Resident Evil ไปหน่อย แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Resident Evil ได้ลองอะไรใหม่ๆและถึงมันจะแปลกตาไปจากเดิมแต่ก็เหมาะสมกับธีมของภาคนี้ แต่แนวทางใหม่ของภาคนี้มันก่อให้เกิดข้อเสียที่ผมนึกไม่ถึงเลย นั่นคือมันเล่นซ้ำไม่ค่อยได้ สำหรับคนที่ชอบภาคเก่าสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงย้อนกลับไปเล่นหลายรอบ ทั้งๆที่มันก็เป็นเกมเดิมตลอด เราเล่นเพราะมันท้าทาย การได้วิ่งหลบซอมบี้ได้สู้ศัตรูยากๆ มันเร้าใจอ่ะ ซึ่งในภาคเก่าๆเราได้เจอแบบแทบจะ non-stop เลย เปิดประตูแทบทุกบานต้องเจอ แต่ภาคนี้เราจะไม่ได้สู้ตลอดเวลาแต่เกมจะเว้นจังหวะให้เราเดินสำรวจห้องเปล่าๆ อยู่ในฉากที่บิ้วความกลัว หรือไม่ก็คั่นด้วยจังหวะดำเนินเรื่อง คือมันก็ทำดีอะแต่เราจะรู้สึกดีเฉพาะตอนที่เล่นครั้งแรกเท่านั้นแหละ พอกลับมาเล่นทีเราก็จะเบื่อแล้ว เพราะมันก็คือสคริปต์เดิมๆ นี่คือข้อเสียของเกมที่เน้นการนำเสนอมากกว่าเกมการเล่น ถ้ามันได้สู้ได้ลุ้นตลอดเหมือนภาคเก่ามันก็น่าเล่นอีก เพราะมันท้าทาย แต่พอมันนำเสนอเป็นหนังมากกว่าเกมเนี่ย มันก็ไม่น่าเล่นซ้ำอยู่แล้ว และยิ่งน่าเสียดายเพราะว่าการต่อสู้ในภาคนี้มันระทึกใจมาก ระทึกที่สุดในซีรีส์เลยด้วย เดี๋ยวไว้ฟังต่อในช่วง gameplay อีกเหตุผลที่มันเล่นซ้ำไม่ค่อยได้นั่นคือมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์ ช่วงที่ผ่านมาผมเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงประกาศ ดี แอล ซี มาเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเกมหลักมันก็มีแต่เนื้อเรื่องหลักจริงๆ ไม่มีอย่างอื่นเลย แถมมันยังใช้ดีไซน์แบบเก่าคือมันจะไม่ยาวมาก ถ้าคุณรู้ทางหมดแล้วมันจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ด้วยคอนเทนต์แค่นี้มันเลยยิ่งตอกย้ำให้ไม่อยากกลับมาเล่น แค่กลับมาลองอาวุธพิเศษบ้าๆบอๆก็พอใจแล้ว แล้วจริงๆพวก ดี แอล ซี นี่มันน่าให้เราเล่นปลดเอาในเกมมากกว่านะ เหมือนในภาคเก่าๆที่เราปลดโหมดพิเศษมา เดี๋ยวนี้ไม่มีอีกแล้ว กลายเป็นจ่ายตังค์เพื่อซื้อโหมดพิเศษ fucking cheap as shit และจุดที่ fail ที่สุดในภาคนี้เลยคือการเลือกฉากจบ ผมไม่ spoil ว่ามันต้องเลือกอะไร แต่ว่าระบบมันคือให้เราเลือกเอา จะเอาจบดีหรือจบไม่ดี ผมว่ามันดูสิ้นคิดมาก ในภาคแรกที่เราจบได้หลายแบบ เราจะไม่ได้เลือกเพื่อจะเอา good ending เราสู้เพื่อที่จะเอา good ending เราต้องตามไปช่วยชีวิตคนอื่น แม้ว่ากระสุนเราก็แทบจะไม่พอป้องกันตัวเองอยู่แล้ว ต้องตามหาไอเทมให้ครบ แม้ว่าจะเป็นการพาตัวเองไปเจอศัตรูเยอะกว่าเดิม ถ้าเราเล่นแบบผ่านอย่างเดียวไม่สนใจมันสบายกว่าอยู่แล้ว แต่ว่ามัน bad ending ทำให้เรารู้สึกว่า good ending เนี่ยมันมีความหมาย เพราะว่าเราสู้เพื่อให้ได้มันมา ไม่ได้มาเลือกเอาง่ายๆอย่างนี้ แล้วตัวเลือกสองอย่างก็ไม่ได้ทำให้เกมต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย ถ้าจะทำแค่นี้อย่าให้เลือกเลยดีกว่า น่าจะมีฉากจบแบบเดียวไปเลย
Then I don't need you anymore.
แม้ว่ามันจะกลายเป็นเกม First Person แต่นี่ก็ไม่ใช่ First Person Shooting อย่างที่เรารู้จัก การบังคับมันจะคล้ายกับภาค สี่ คือเราจะเคลื่อนที่ไม่เร็วมาก เรากระโดดไม่ได้ ทำได้มากกว่าภาค สี่ หน่อยคือนั่งยอง feeling ของการยิงก็จะไม่ใช่แบบที่เราคุ้นเคย เราจะไม่ได้ยิงง่ายๆแบบ aim down sight ปับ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 ไม่ใช่อย่างนั้น พระเอกของเราจะไม่ใช่นักแม่นปืน ทำให้เราต้องประณีตมากในการจะยิงแต่ละนัด แล้วเราจะเคลื่อนที่ช้ามากระหว่างเล็ง เพราะงั้นอย่าหวังว่า skill เอฟ พี เอส จากเกมอื่นจะช่วยคุณได้มาก แล้วขอบอกเลยว่าศัตรูภาคนี้โคตรอึด วิธีที่ work ที่สุดคือสิ่งที่ลีออนเขาพูดมาหลายภาคแล้ว
Shoot them in the head.
ถ้ายิงที่ตัวยิงเข้าไปเหอะยี่สิบกว่านัดมันยังไม่ถอยเลย แต่พวกมันก็ไม่ค่อยตั้งหัวให้เรายิงง่ายๆ มันจะชอบเดินโยกหลบส่ายไปส่ายมาตลอด ทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าไอ้ที่ลีออนเขาทำเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลย ในภาคนี้มันทำให้เราต้องปรับความคิดกันใหม่ด้วย ปกติแล้ว Resident Evil จะให้เราวิ่งหลบเอา หรือไม่ก็รัวปุ่มตอนที่โดนจับ แต่ภาคนี้มันจะฝึกให้เราต้องการ์ดรับ ด้วยความที่เราเคลื่อนไหวไม่ค่อยเร็วทำให้หลายครั้งเราต้องรับ damage แต่ถ้าการ์ดรับมันจะเจ็บน้อยลงมาก ซึ่งนี่มันผิดวิสัยเดิมของ Resident Evil บางอย่างที่เราเรียนรู้มาหลายภาคแล้วว่าไม่ควรไปโดนเลย อย่างเช่นเลื่อยยนต์ แต่ภาคนี้คุณสามารถการ์ดรับมันได้ จะเป็น damage จากอะไรจะหนักแค่ไหนเราสามารถการ์ดรับได้เกือบหมด เกือบหมดนะ บอกไว้ก่อน ถึงมันจะดูแปลกๆ แต่มันทำให้การต่อสู้ดูถึงเลือดถึงเนื้อมาก คุณจะรู้สึกถึงการตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดแบบ up close and personal เลย Gameplay ของ RE เจ็ด มันเหมือนเป็นการทำให้ระบบของภาคเก่ามันสมเหตุสมผล ทำไมภาคเก่าเรายิงเท่าไหร่มันก็ไม่หยุด เพราะว่าศัตรูมันอึดมาก จะยิงตรงไหนมันก็ทนได้ ทำไมเราหนีออกประตูแล้วมันถึงไม่ตามมา เพราะว่าพวกมันมีความคิดแบบสัตว์ที่ปกป้องถิ่นของตัวเอง ทำไมบ้านหลังนี้ถึงมีกลไกประหลาด เพราะว่าเดิมทีเจ้าของเขาเป็นคนชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว พอติดเชื้อก็เลยยิ่งทำให้มันวิปริตกว่าเดิม คือนอกจากจะเอาระบบภาคเก่ามาใส่อย่างลงตัว มันยังมีความหมายในเรื่องราวด้วย แล้ว feeling ที่ได้จากการเล่นก็เหมือนกับภาคหนึ่งรีเมคเลย แต่เป็นในมุมมองแบบ first person การต้องเผชิญหน้าศัตรูที่ตายยากมาก จนกระทั่งนัดหนึ่งของเราส่งไประเบิดหัวมัน มันก็เป็น feeling แห่งชัยชนะในแบบเดียวกัน การได้เปิดประตูหนีอะไรบางอย่างแบบเฉียดฉิว ในภาคนี้มันก็ยังมีอยู่ การต้องตายเพื่อรู้ว่าศัตรูมันโหดขนาดไหน มันก็ยังเป็นความยากในระดับเดียวกัน ต่างกันแค่มุมมองเท่านั้นเอง นับตั้งแต่ภาครีเมคมานี่เป็นอีกครั้งที่ผมได้เจอ jump scare แบบตกใจสุดๆเลย โอ้ shit และในภาคนี้เราจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน นั่นคือมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในหนังสยองขวัญ ในการเผชิญหน้าศัตรูมันจะชอบบิวให้คุณ panic อย่างเช่นอยู่ๆก็ถูกล้อมหน้าล้อมหลัง อยู่ๆก็เปิดไปเจออะไรบางอย่าง หรือถูกอะไรไล่เข้ามาประชิด โอ้ยเชี่ย ถ้าคุณเคยดูหนังสยองขวัญแล้วคิดว่าทำไมตัวละครมันชอบทำอะไรโง่ๆล้นลานไปหมด พอคุณได้ลองเล่นเกมนี้ คุณจะเข้าใจความรู้สึกนั้น จะได้วัดกันตรงนี้แหละว่าคุณเป็นตัวละครแบบไหน เป็นแบบสไตล์พระเอกที่รอดมาได้ หรือเป็นพวกตัวประกอบทำอะไรไม่ถูกดับอนาถ แล้วขอบอกเลยว่าภาคนี้มันได้สร้างฉากปะทะบอสที่ยอดเยี่ยมที่สุดของ Resident Evil หลักการเดิมคือมันจะทำให้เรา panic เราจะไม่มั่นใจเลยว่าไอ้วิธีสู้ที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือเปล่า ทำไมมันไม่ยอมตายสักที แต่บางทีมันจะไฮไลท์ทางเลือกที่คุณใช้สู้มันได้ feeling เหมือนในหนังที่ตัวเอกเขาหันไปเจออะไรบางอย่างแล้วก็หยิบมาใช้สู้ แม้ว่ามันจะไม่ใช่การต่อสู้แบบยิ่งใหญ่ซัดกับบอสยักษ์บนตึกราฟ้าอะไรอย่างนั้น แต่มันจะน่ากลัวกว่า ดุเดือดกว่า และก็เร้าใจกว่าทุกภาค แต่ข้อเสียของมันก็ยังเป็นผลมาจากการนำเสนอนั่นแหละ นั่นคือ moment แบบนี้มันมีน้อยจังเลย กำลังระทึกอยู่อ้าวหมดซะแล้ว แล้วการสู้บอสที่ยอดเยี่ยมนี่มันก็ไม่ใช่ว่ายอดเยี่ยมทุกตัว บางตัวดูยิ่งใหญ่อลังการแต่ถูกดีไซน์มาให้เป็นสคริปต์ยิงๆธรรมดาว่า why ทำไม ทำไมทำอย่างนี้
Wish you could have warned me.
Sorry about that. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
อยู่ๆก็เปิดตัว Engine ใหม่เพื่อเกมใหม่เลยทีเดียว อาร์ อี Engine นี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะคล้ายกับ พี ที Silent Hill มากๆ เพราะดูจากคุณภาพแสงเงากับรายละเอียดนี่มันไม่แพ้ Fox Engine เลย แล้วผมว่าผมพอจะจับทางได้ระดับหนึ่งละ คือเกมไหนที่มันเล่นได้ หกสิบ เฟรมสบายๆบนคอนโซลเนี่ย นั่นก็แปลว่ามันพอจะเล่นได้สบายบน พี ซี เหมือนกัน แต่แม้ว่าภาพจะคล้าย Fox Engine แต่ความเสถียรนี่ไม่เท่ากันเลย ในเกมนี้เราจะเจออาการกระตุกเวลาที่เราข้ามไป area ใหม่ มันเหมือนว่าเกมจะต้องโหลดฉากสักแป๊บหนึ่งตอนที่เราข้าม area แต่จริงๆแล้วนั่นคือปัญหาของคนที่เอา texture ขึ้นไว้เป็น high หรือ very high ถ้าคุณเอาลงมาเป็น medium อาการนี้จะหายไปทันที แต่มันก็มีข้อเสียใหม่นั่นก็คือ หลังจากที่เราเล่นไปนานๆ เราจะเจอปัญหาพื้นผิวโหลดไม่ทัน หนักที่สุดคือไม่โหลดเลย วิธีแก้คือปิดเกมแล้วเปิดใหม่ มันจะกลับมาโหลดอีกทีหนึ่ง แต่ก็อย่างว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็โหลดไม่ทันอีก เหมือนกับว่า Engine นี้มันมีปัญหากับการ streaming texture อะไรทำนองนั้น เพราะงั้นตอนนี้เราทำได้สองอย่างคือเลือกเอาสวย แต่กระตุกเวลาข้าม area หรือให้มันมัวมัวบ้าง โหลดไม่ทันบ้าง แต่ลื่นไม่มีอาการกระตุก แต่ผมอยากจะบอกว่าผมซื้อคอมมาแพงนะเว้ย สเปคเครื่องผมนี่มันทะลุขั้นแนะนำไปอีกอะผมไม่ควรจะต้องมาเจออะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ แล้วอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาของ Engine หรือการดีไซน์เกมกันแน่ แต่บางทีอะไรที่มันเป็นสคริปต์หน่อยแล้วเราบังเอิญไปยุ่งกับมันเนี่ย เหมือนมันจะเป็นการพาให้เกมพังไปเลย โหลดเซฟใหม่อย่างเดียว ผมก็ไม่อยากว่าอะไรมากอะเพราะผมเจอแค่สองครั้งเอง แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะมีใครได้เจอหนักกว่านี้หรือเปล่า สำหรับซีรีส์ที่มีชื่อมาอย่างยาวนาน นี่คือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมาก ศักยภาพของมันพร้อมที่จะดัดแปลงไปสู่อะไรที่เจ๋งกว่านี้อีก แต่ก็ขอหน่อยเหอะ สองสาม ปีหลังจากนี้ อย่ากลายเป็น Resident Off Duty ไปแล้วกัน หรือ Call of Evil อันนี้ก็ไม่เอา